สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ ประจำช่วงเย็นของวันจันทร์ที่ สามสิบ มิถุนายนนะครับ ก็เป็นวันสิ้นเดือนนะครับ ในวันพรุ่งนี้อังคารที่หนึ่งกรกฎาคมก็เป็นเดือนใหม่ นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ จากลักษณะสภาพอากาศในช่วงนี้นะครับ ก็ยังคงมี ปริมาณของฝนที่ตกหนักแล้วก็ตกสะสมหลากหลายพื้นที่นะครับ แล้วก็มีแนวโน้ม ตกต่อเนื่องยาวๆนะครับ จนถึงช่วงวันที่ ห้า กรกฎาคมนะครับ ตั้งแต่ช่วงเย็นนี้เป็นต้นไปยังคงมีปริมาณของฝนที่ดีงามนะครับ หลังจากนั้นตั้งแต่ช่วงของวัน อาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่ หก กรกฎาคมนะครับ จับตา แนวโน้มปริมาณของฝนจะเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะทางช่วงประเทศไทยทางตอนบน จะมีปริมาณของฝนที่ตกหนักถึงหนักมากนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราดูจากพื้นกระแสของลมบน ระหว่างช่วงวันที่ หก นะครับ จนถึงช่วงประมาณ วันที่ สิบ กรกฎาคมนะครับ กระแสของแรงลมบนจะทวีกำลังแรงขึ้น นะครับ แล้วก็พาดผ่าน ทางช่วงบริเวณภาคเหนือทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน แล้วก็เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมแถวทางช่วงเวียดนามตอนบนและบริเวณทางอ่าวตังเกีย ในช่วงตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ สิบ กรกฎาคม หย่อมความกดอากาศต่ำ มีแนวโน้มที่จะทวีกำลังแรงขึ้น และมีลักษณะพัดหมุนทวนเข็มนาฬิกา จากปัจจัยลักษณะอากาศดังกล่าวนี้เองนะครับ ก็จะส่งผลทำให้ทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยเฉพาะทางตอนบน นับได้ว่าจะเป็นด่านหน้าที่จะมี ปริมาณของฝนเยอะกว่าเพื่อนจะมีปริมาณของฝนค่อนข้างตกหนักถึงหนักมากจากในภาพนี้นะครับ ด่านหน้าถ้าหากว่าเราจะให้ดูกันแบบชัดๆจาก รัศมีวงรอบนอกของเจ้าหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ที่ปกคลุมอยู่ทางช่วงนี้นะครับ ก็คือแถวทางช่วงจังหวัดหนองคาย ทางบริเวณช่วงจังหวัดเลยนะครับ จังหวัดอุดรธานี จังหวัดบึงกาฬ จังหวัดสกลนคร จังหวัดนครพนม บริเวณทางช่วงจังหวัดขอนแก่น จังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดมุกดาหารนะครับ ทางช่วงจังหวัดมหาสารคาม จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดยโสธร จังหวัดอำนาจเจริญ จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดศรีสะเกษ และ บริเวณทางช่วงจังหวัดสุรินทร์นะครับ อันนี้คือจังหวัดที่เน้นนะครับ ตั้งแต่เป็นพื้นที่สีเหลืองขึ้นไป จนถึงพื้นที่สีแดงนะครับ ก็หมายถึงว่ามีโอกาสจะเจอฝนตกหนักถึงหนักมาก นะครับ ยังไม่นับรวมพื้นที่สีฟ้านะครับ ที่อยู่ทางช่วงบริเวณภาคเหนือนะครับ แถวทางจังหวัดเชียงราย จังหวัดพะเยา จังหวัดลำพูนลำปาง จังหวัดแพร่ จังหวัดน่าน จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดเพชรบูรณ์ ทางช่วงภาคอีสานตอนล่างครับเช่นชัยภูมินครราชสีมาหรือทางบุรีรัมย์ ทางช่วงภาคตะวันออกแล้วก็ทางช่วงภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับเนื่องจากว่าใน วันแล้วก็เวลาดังกล่าวเป็นช่วงที่ กระแสของแรงลมชั้นมรสุมกลับมามีกำลังค่อนข้างแรงนะครับ จับตานะครับตั้งแต่ช่วงวันที่สิบจนถึงช่วงวันที่สิบสี่กรกฎาคมนะครับจากการอัปเดตล่าสุดของโมเดล อี ซี เอ็ม จากนั้นเดี๋ยวเรามาเช็คพื้นที่มีฝนกันนะครับซึ่งอันดับหนึ่งยังคงอยู่ทางบริเวณภาคกลางยังคงมีฝนตกหนักมากที่สุดนะครับแล้วก็ภาครองลงมาที่มีโอกาสนะครับก็จะอยู่ในส่วนของทางช่วงภาคตะวันออกทางตอนบนนะครับ แล้วก็ปะปลายทางช่วงภาคใต้แล้วก็ทางช่วงภาคเหนือทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ อันดับหนึ่งยังคงอยู่ทางช่วงภาคกลางนะครับภาคกลางมีฝนตกหนักมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับวันนี้ก็ยังคงมีอยู่แต่แนวโน้มปริมาณของฝนทางภาคกลางเริ่มลดลงนะครับเนื่องจากว่า มรสุมเริ่มอ่อนกำลังลงแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูเช็คพื้นที่มีฝนกันนะครับเริ่มกันที่บริเวณภาคเหนือนะครับทางช่วงภาคเหนือกับทางช่วงภาคอีสานตอนบนนะครับช่วงนี้ถูกอิทธิพลของแนวร่องมรสุมนะครับปกคลุมแล้วก็พัดผ่านอยู่ นะครับก็มีฝนลักษณะตกกระจายตัวนะครับเป็นจุดเป็นหย่อม นะครับไม่ใช่ฝนลักษณะตกแบบปูพรม นะครับลักษณะตกกระจายตัวเท่านั้นนะครับมาเป็นละลอกละลอกไปนะครับมาเป็นชุดไป เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดเนี่ยนะครับลักษณะประมาณนี้เลยนะครับแถว ทางช่วงอ่าปางแขวงทางป่าไม้นะครับ แถวบริเวณทางช่วงห้วยน้ำกลืน ทางบริเวณอ่าแม่ใจนะครับแถวหมู่บ้านป่าแดด แถวทางห้วยทรายขาวแถวทางหัวขั้วนะครับแถวทางเชียงคำ ภูซางเตรียมตัวรับมือนะครับภูซาง แล้วก็แถวเทิงอีกแล้วนะครับเมื่อวันก่อน ก็ทางช่วงเทิงก็มีข่าวออกไปว่ามีน้ำท่วมนะครับ มาอีกแล้วนะครับเนี่ยนะครับกลุ่มนี้กลุ่มที่มาจากทางเชียงคำเนี่ยมาอีกแล้วนะครับ แล้วก็ทางช่วงบ้านยอดทางสิบสองพัฒนา ใหม่น้ำเงินนะครับทางช่วงสองแคว ทางเชียงกลางทางสันเจริญ แถวบริเวณน้ำปัวพัฒนานะครับทางช่วงบ่อเกลือผาเวียงแถวปัวแถวดอนมัวดอนมูลนะครับแล้วก็ท่าวังผานะครับก็มีฝน วังหมอ แล้วก็กาสายเทศบาลเมืองน่าน บ้านก่อนะครับแล้วก็แม่จริมนะครับ แล้วก็ทางอีกหลายๆพื้นที่ครับแถวทางช่วงแม่เต้นครับบ้านแม่เต้นก็มีฝนป่าปลายไป แถวงาวแถววังใหม่นะครับแถวบ้านหลวง แล้วก็ทางช่วงดอยสะเก็ดนะครับแถวทางช่วงออนกลาง เข้าไปปกคลุมทางช่วงสันกำแพงนะครับแต่ก็เป็นกลุ่มเล็กๆทางสันกำแพงพัดผ่านทาง ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ทางแม่โจ้นะครับก็เป็นกลุ่มเล็กๆเป็นจุดเป็นหย่อม นะครับเป็นครึ้มๆเดี๋ยวก็ ฟ้าเปิดเดี๋ยวก็ฝนตกประมาณนั้นนะครับแถวทางสันทราย จังหวัดลำพูนป่าจู แล้วก็ทางช่วงแม่วางทางศพแอบนะครับแถวทางช่วงแม่แจ่ม ทางช่วงแม่แจ่มนะครับแล้วก็ปะปลายทางช่วงแม่ลาน้อยแถวบ้านดงนะครับแถวทางแม่เสลียง แล้วก็แถวบริเวณทางช่วงอมก๋อยนะครับก็มี ก็มีอยู่ปะปลายในบางพื้นที่เนี่ยนะครับทางช่วงตอนบนๆทางช่วงท่าเรือนะครับท่าเรือ ท่าเรือก็มีฝนแล้วก็ ทางช่วงทุ่งเข้าหางนะครับทางช่วงแม่ตื่นนะครับ แม่ตื่นแล้วก็ทางช่วงดอยเต่า หนองผักบุ้งนะครับแถวทางช่วงวังหม้อ แล้วก็ห้วยฝาง แล้วก็ทางช่วงศพเดินนะครับทางศพเดินทางล้อมแรด นะครับทางสะพานหิน ทางแม่สารนะครับก็มีกลุ่มฝนนะป่าปลาย เป่าปมนะครับแล้วก็ทางช่วงนาดอง กำลังมาแถวทาง บวกโป่งนะครับบวกโป่งแถวทางอ่าโตนเหนือเนี่ยนะครับทางโตนเหนือ แต่เป็นเป็นแบบว่าเป็นอ่อนๆเล็กน้อยนะครับอาจจะเป็น กลุ่มเมฆเคลื่อนตัวผ่านๆครับทางมาทางช่วงจังหวัดแพร่นะครับทางโตนเหนือได้ในบางแห่งเท่านั้นนะครับ แถวทางเชตวันนะครับทางเชตวันทางหลักหมื่น นะครับก็เคลื่อนตัวไปทางล้องกวาง แล้วก็คาดว่าจะใช้เวลาไม่นานก็ไปถึงทางช่วงแถวสอง แถวสองเฉียวๆแถวทางช่วงแม่ทะนะครับ ก็เตรียมตัวรับมือนะครับเป็นฝนตกกระจายตัวนะครับอันนี้ถ้าหากว่าเราดูจากภาพรวมเนี่ย ก็อยู่ราวๆในช่วงเย็นเนี้ยนะครับประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่ จากนั้นเราไปดูต่อนะครับแถวทางช่วงจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ แถวทางอ่าทางชนแดนก็มีเล็กน้อยครับไปทางเนินมะปาง แล้วก็มีแนวโน้มที่จะน่าจะเคลื่อนตัวถึงทางช่วงบ้านใหม่ แล้วก็ทางช่วงอ่าจังหวัดเพชรบูรณ์ ทางท่าพลนะครับทางท่าพลก็เคลื่อนตัวไปแถว ทางลมสักนะครับแถวทางเหล่าย่าแถวอำเภอลมเก่านะครับ แถวทางท่าผูนะครับแล้วก็ ทางช่วงอ่านครไทยเนี่ยนะครับทางช่วงนครไทย ก็จะพัดผ่านแถวทางเชี่ยวๆแถวทางชาติตรการ นะครับแล้วก็เข้าไปปกคลุมแถวทางช่วงนาทุ่งใหญ่ นาคล้ายนะครับแล้วก็ทักอานาผักก้ามนะครับแล้วก็ล่มเกล้านะครับก็เตรียมตัวรับมือ มาดูทางช่วง ภาคเหนือนะครับที่ติดกับทางประเทศเมียนมาบ้างนะครับแถวทางแม่สอด แม่ละหมาดท่าสองยางนะครับก็มีฝนค่อนข้างเป็นกลุ่มใหญ่ แล้วก็ทางช่วงจังหวัดตากก็เป็นช่วงๆไปนะครับแถวทาง เจดีโคทางพบพระก็เตรียมตัวรับมือนะครับ มีกลุ่มเล็กๆนะครับกำลังเข้า แถวทางช่วงแม่กลองน้อยนะครับก็เป็นกลุ่มเล็กๆเคลื่อนตัวผ่าน แล้วก็ ทางช่วงโป่งน้ำร้อนนะครับก็เริ่มมีเฉียวๆ ทางช่วงหนองใหญ่นะครับทางช่วง วังบัวนะครับวังบัวแล้วก็ทางช่วงโค้งวิไล นะครับมีกลุ่มใหญ่นะครับ มีกลุ่มใหญ่มาทางช่วงโค้งวิไลนะครับตกหนักนะครับแล้วก็เตรียมตัวรับมือแถวทางช่วงหนองกระทุ่ม หนองกระทุ่มนะครับแล้วก็แถวทางโนนปอแดงนะครับก็มีเฉียวๆอยู่ทางช่วงบ้านไร่เตรียมตัวรับมือนะครับ ฝนตกทางช่วงบ้านไร่ทางช่วงก้าวเลี้ยวทางหูกวาง เตรียมตัวรับมือนะครับคาดว่าน่าจะถึง จากนั้นเราไปดูต่อทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีฝนค่อนข้างชุกอยู่ทาง จังหวัดบึงกาฬนะครับทางจังหวัดบึงกาฬทางจังหวัดหนองคาย ทางด้านที่ติดกับจังหวัดบึงกาฬแล้วก็ ทางช่วงจังหวัดอุดรธานีนะครับมาหาแถว ทางช่วงจังหวัดนครพนมสกลนครนะครับแถวนี้ประมาณ ห้าหก จังหวัดนี้นะครับก็มีฝนค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้กำลังตกหนักอยู่ทางช่วงนาโซ่นะครับนาโซ่ทางช่วงดอนปอ แล้วก็คำหมื่นก็มีอยู่บ้างนะครับกระจายตัวเล็กน้อยดงมดแดง ทางชัยพรคำภูแถวทางช่วงกำแพงเพชรทางทุ่งสว่างพรเจริญ ท่าสิริขันธ์ท่าไร่ ทางช่วงคำสมบูรณ์ไผ่ล้อมนะครับแล้วก็แถวทางช่วงอำเภอท่าอุเทนดอนดูคำนกกกคำไห่นะครับแถวทางช่วงบ้านก่อสีสงครามนาดีแก้วปัดโป่งนะครับเสาเล้าใหญ่ แล้วก็นาว่านาจานนะครับขั้วสูงอำเภอวานอนนิวาส อำเภอวานอนนิวาสทางช่วงบ้านนาบัว แล้วก็ห้วยหินลาดนะครับทางดงแสนสุขท่ากกแดงท่ากกต้องนะครับแถวทางทรายทอง ทางโค้งพัฒนานะครับทางดงมาไฟ แล้วก็กุดเรือคำดงบากนะครับก็มีฝนปะปาย ดงหวายนะครับทางดงหวายโพนค้องศรีบุญทัน บ้านพึ่งนะครับแล้วก็ บ้านหยวดทุ่งหลวง ปากสวยนะครับทางบ้านน้ำเดือ โพนบกบ้านบัวนะครับ ทางกุดแคนทางน้ำเป นะครับแล้วก็รัตนวาปีนะครับก็มีมีมีแบบปะปายนะครับ แถวทางช่วงปะโคนะครับทางช่วงอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย หนองสองห้องนะครับก็มีประปายนะครับมาเป็นช่วงๆแล้วก็ ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีตอนนี้กำลังตกหนักนะครับแถวทางในตัวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี แถวทางช่วงหนองหินนะครับแถวทางหนองหิน เป็นกลุ่มฝนที่มาจากทางหนองห้างนะครับ แล้วก็โนนสวรรค์นะครับโนนสวรรค์ใหม่ศรีวิไลนะครับก็เคลื่อนตัวมา เข้ามาทางช่วงปากดงศรีสมพร นะครับก็ เรียกได้ว่าเป็นกำลังใจให้นะครับในช่วงบ่ายนี้เย็นนี้ค่ำนี้นะครับตกหนัก แล้วก็ทางช่วงดงเย็นทางภูเงินนะครับมาทางช่วงบ้านพร ทางช่วงบ้านพรแล้วก็ทางช่วงเข้าทางสูงเนิน บ้านสูงเนินนะครับก็มีฝนเฉียวๆอยู่นะครับ เฉียวๆอยู่แล้วก็เข้าแถวทางโนนชาติ ทางกุชินารายนะครับพัดผ่านมีป่าปลายบ้างทางเขาวง แล้วก็ทางอ่าดอนตาลนะครับดอนตาล ก็มีฝนนะครับดอนตาลอำนาจเจริญทางช่วงห้วยทรายทางกุดกอย นะครับกุดกลอยแล้วก็ตาเหลวนะครับ แล้วก็แถวทางกลุ่มฝนที่มาจากทาง คอนสายตระการพืชผลกำลังเข้าแถวทางช่วงบ้านนาว่าสีเมืองใหม่นะครับก็เตรียมตัวรับมือนะครับทางช่วงสีเมืองใหม่ แล้วก็กุดถั่วนะครับกำลังเข้าทางช่วงพิบูลมังสาหารนะครับ พิบูลมังสาหารก็เตรียมตัวรับมือแล้วก็ คำมันปลานาเจริญเตรียมตัวรับมือนะครับแต่เป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยนะครับแล้วก็ทางตอนล่างก็มีป่าปลายบ้างเป็นช่วงๆไป นะครับป่าปลายบ้างเป็นฟ้าครึ้มส่วนใหญ่แถว แถวอาอำเภอละหานทรายอำเภอบ้านกวดนะครับจังหวัดบุรีรัมย์ แล้วก็เฉียวๆแถวทางจีกแตกกาบเชิงเนี่ยนะครับ อ่าพี่น้องอ่าทหารทุกท่านนะครับที่ ประจำอยู่ชายแดนตอนนี้นะครับมีฝนเข้านะครับก็แจ้งเตือนแล้วก็ ถ้าเรามาดูกลุ่มฝนทางช่วงภาคกลางวันนี้นะครับ ทางภาคกลางวันนี้กลุ่มฝนเริ่มน้อยลงนะครับไม่เหมือนเมื่อวานเมื่อวานค่อนข้างตกหนักแต่ก็ยังถือว่ามีฝนตกแช่อยู่หลายพื้นที่นะครับ กำลังเข้ามาทาง อ่าบ้านไร่นครสวรรค์นะครับก็เริ่มมีบ้างเล็กน้อยตลิ่งสูง ตลิ่งสูงนะครับทางเฉียวๆแถวทางช่วงลานหมาใน ลานหมาในแล้วก็ทางช่วงทุ่งเสือโทนนะครับทุ่งเสือโทนทางช่วง ศรีสวัสดิ์นะครับท่ากระดานไซโยกใหญ่ แล้วก็หนองปือหนองลีเตรียมตัวรับมือครับด่านช้าง แล้วก็มีปะปายแถวทางหนองยาไซทางดอนเจดี ทางสุพรรณบุรีนะครับอ่าโพตะควร แล้วก็ทางเสนาก็เริ่มเป็นครึ้มๆนะครับเสนาสองพี่น้องทะเลบก แล้วก็บางเลนเตรียมตัวรับมือนะครับบางเลนเริ่มเข้าทางเริ่มเข้าทางบางเลน แล้วก็บ้านนานะครับบ้านนาแถวทางสระบุรี นะครับทางช่องไทยนะครับทางช่องไทยกำลังไป ทางช่วงมวกเหล็กนะครับมวกเหล็กแล้วก็ปากช่องกำลังตกหนัก ปากช่องกำลังไปทางคลองคลองไผ่ คลองไผ่นะครับเตรียมตัวรับมือคลองไผ่สี่คิ้วสูงเนินนะครับคาดว่าไม่น่าเกินสักประมาณ สิบหก สิบเจ็ดนาฬิกาก็น่าจะถึง นะครับก็น่าจะตกหนักอยู่ แล้วก็ทางช่วงบ้านนาทางนครนายกก็ยังคงมีฝนอยู่ประปราย นะครับแล้วก็ทางช่วงนนทบุรีนะครับนนทบุรีก็มีฝนนะครับมีฝนประปรายแต่ก็ไม่ตกหนักเท่าไหร่นะครับ ทางนนทบุรีทางโซนกรุงเทพมหานครสมุทรปราการ แล้วก็มีปกคลุมใกล้ๆกับนครชัยศรีนะครับแต่ก็เป็นฟ้าครึ้มๆ นะครับเพราะว่ากลุ่มฝนเคลื่อนตัวผ่านไปแล้วนะครับ ก็ต้องรอลุ้นในช่วงค่ำๆว่าจะมีการก่อตัวอีกหรือเปล่า ในช่วงแถวตั้งแต่บ้านโป่งมาหา จังหวัดนครปฐมนะครับในตัวอำเภอเมืองแล้วก็ทางช่วงนครชัยศรีสามพราน นะครับสามพรานก็อาจจะมีปล่อยๆบ้างแต่ก็ไม่ใช่ฝนใหญ่ นะครับไม่ใช่ฝนใหญ่ แล้วก็ทางช่วงบางเลนนะครับทางช่วงบางเลนก็มีเฉียวๆอยู่ นะครับน่าน่าจะไม่ถึงบางเลนหรอกแต่เป็นเฉียวๆเป็นกลุ่มฝนเล็กๆนะครับ ทางช่วงทะเลบกทางช่วงกำแพงแสนเนี่ยนะครับ แล้วก็หนองไก่ขันก็มีเฉียวๆนะครับตอนนี้ที่มีฝนอยู่จะเป็น ช่วงตั้งแต่แถวทางอ่าสวนผึ้ง แถวทางบ้านคานะครับทางด่านทับตะโกจอมบึง นาคอกเนินม่วงนะครับอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี หนามพุงดอสมุทรสงครามดอนไผ่ นะครับดอนไผ่ แล้วก็นาโคก สมุทรสาครนะครับสมุทรสาครกำลัง กลุ่มฝนกลุ่มใหญ่กำลังมาทางหนองหัดใหญ่นะครับแถวหนองหัดใหญ่แล้วก็น่าจะปกคลุมถึง ทางช่วงโคกขามก็เตรียมตัวรับมือครับ คาดว่าทางช่วงสมุทรสาครสมุทรสงคราม สมุทรปราการนะครับในช่วงเย็นเนี่ย มีฝนตกแช่อีกแน่นอน ฝนเข้ามาแน่นอนนะครับจนถึงช่วงดึกนะครับโดยเฉพาะทางช่วงกรุงเทพมหานครตอนล่างลงมาหาสมุทรปราการ ค่ำคืนนี้นะครับมีฝนตกแช่ แล้วก็สมุทรปราการคิดว่าฉะเชิงเทราก็ไม่รอดนะครับฉะเชิงเทรา บางค้าแถวทางชลบุรีพนัสนิคมเนี่ยนะครับ เย็นๆค่ำๆเนี่ยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมาแน่ แล้วก็ ทางช่วงจากนั้นเรามาดูทางช่วงภาคตะวันออกกันบ้างนะครับ ก็ตั้งแต่แถวทางช่วงบ้านนานครนายกนะครับมีฝนตกหนัก ขณะนี้นะครับทางช่วงบ้านสร้างปราจีนบุรีนะครับ ในตกอีกเป็นชั่วโมงนะครับแล้วก็ทางช่วงคำพู ทางศรีมหาโพธิ์ศรีมโหสถนะครับแล้วก็ทางช่วงหนองไห้ น่าจะใช้เวลาอีกไม่นานนะครับไม่เกิน สิบหก สิบเจ็ดนาฬิกาก็น่าจะหยุด แล้วก็ทางช่วงทับลานเตรียมตัวรับมือฝนตกหนักนะครับทับลานไทยสามัคคีบุเจ้าคุณ นะครับแล้วก็ด่านต่อไปที่ต้องเตรียมตัวรับมือที่เป็นกลุ่มฝนมาจากทางช่วงภาคตะวันออกตอนบน ก็จะอยู่ในส่วนของทางโคกสำราญเตรียมตัวรับมือฝนชุดใหญ่ ทางอำเภอวังน้ำเขียวนะครับอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาเตรียมตัวรับมือ นะครับฝนชุดใหญ่กำลังมา ทางช่วงคอนบุรีนะครับแล้วก็ คิดว่าทางอำเภอปักธงชัยอำเภอโชคชัย ในช่วงประมาณไม่เกิน สิบเจ็ดนาฬิกานะตกหนัก แล้วก็คืนนี้ ในตัวอำเภอเมือง แล้วก็เกือบจะทั้งจังหวัดของนครราชสีมาน่าจะมีฝน ทั้งจังหวัดนะครับ น่าจะเป็นส่วนน้อยที่ที่ไม่มีส่วนใหญ่น่าจะตกแล้วก็ค่อนข้างตกแช่ด้วยนะครับ นครราชสีมาแล้วก็ในตัวแถวทางนางรองก็ไม่น่ารอด อำเภอนางรองนะครับอำเภอนางรอง แถวทางบ้านบุเนี่ยนะครับแล้วก็อำเภอหนองหงส์อำเภอชำนิอำเภอหนองกี่อำเภอ ละหานทรายอำเภอบ้านกวดเนี่ยไม่น่ารอดน่าจะโดนหมด ทางช่วงสระแก้วนะครับก็มีเฉียวๆอยู่ ทางหนองไห่ทางวัฒนานครมีเฉียวๆนะครับ แล้วก็ทางช่วงคลองตะเกาคลองหาด ก็มีประปายทางโป่งน้ำร้อนนะครับวันนี้ แล้วก็ทางช่วงจังหวัดตราดก็มีมีเล็กน้อยนะครับ ส่วนใหญ่วันนี้ทางช่วงจันทบุรีไม่ค่อยมีฝนเท่าไหร่ ในช่วงเย็นนะครับแล้วก็ ทางช่วงศรีราชาแหลมฉบังพัทยาระยอง ไม่มีนะครับวันนี้ช่วงเย็นนี้ไม่มี แต่ว่าในช่วงกลางคืนไม่แน่นะครับเป็นกลุ่มฝนที่ กำลังมากับมรสุมนะครับตอนนี้พัดผ่านลง เข้าภาคใต้แถวทางเพชรบุรีนะครับคาดว่าน่าจะลงอ่าวไทย แล้วก็น่าจะมาถึงแถวพัทยาแถวระยองต่อไป ในช่วงเย็นๆค่ำๆนะครับ น่าจะถึงตอนนี้มีแถวเพชรบุรีนะครับเพชรบุรีเตรียมตัวรับมือนะครับ ไม่เกินอีกครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็ทางช่วงท่าสะเหลาทางโพงเข้นะครับชะอำหัวหินปึกเตียนเตรียมตัวรับมือนะครับฝนกำลังมานะครับอาจจะเป็นฝน ลักษณะตกไม่หนักแต่ว่าเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดนะครับ ทางช่วงป่าละอูแล้วก็ทางช่วงประจวบ ทับสแกคลองลอยสะพานน้อยนะครับแล้วก็ ชุมพรก็มีบ้างปะปายนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นแถววันนี้แถวทางระนองไม่มีนะครับทางระนองไม่มีฝนเลย นะครับฝนหายวันนี้ระนองหลังสวนฝนหายนะครับ ในหยานคุระบุรีตะกัวป่าฝนหายนะครับทางกระปงฝนหายแล้ว มีอีกทีหนึ่งก็คือจังหวัดภูเก็ต ภูเก็ตนะภูเก็ตแล้วก็ทางช่วงพระแสงทางนาสาร เข้าทางช่วงท่าศาลาแถวจังหวัดนครศรีธรรมราช ก็มีบ้างเล็กน้อยป่าปลายแล้วก็จังหวัดตรัง จังหวัดตรังเข้าพัทลุงนะครับเข้าบางแก้วแต่ก็มาแป๊บเดียวเป็นฝนชากๆแล้วก็หยุดไป ตกไม่หนักนะครับ อ่าแล้วก็ทางจังหวัดยะลาลามัน ยะหานะครับมูนูปักปือนะครับก็มีฝนนะครับปักปือแล้วก็ทางช่วงลือเสาะ ทางต้นตาลนะครับแล้วก็ทางช่วงนาราธิวาสเตรียมตัวรับมือ นะครับคาดว่าไม่เกินอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าน่าจะถึงนะครับเอาละครับยังคงต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องแนวโน้มนะครับก็คาดว่าจะมีฝนตกต่อเนื่องอย่างแน่นอนแล้วก็ตกหนักโดยเฉพาะในช่วงตั้งแต่วันที่ วันที่หกเป็นต้นไปเนี่ยก็จะเริ่มหนักขึ้นอีกรอบหนึ่งครับวันที่แต่วันที่หก หนักอีกรอบหนึ่งแล้วก็วันที่สิบจะหนักถึงหนักมากนะครับฉะนั้นหมายความว่าแนวโน้มปริมาณของฝนเนี่ยจะหนักขึ้นเรื่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะในช่วงวันที่สิบเนี่ยก็จะเริ่มมีหย่อมความกดอากาศต่ำ เริ่มมีแนวโน้มทวีกำลังแรงขึ้นนะครับแต่ก็เน้นย้ำกันในทุกคลิปขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทางไปก่อนเพราะมันยังไม่ชัดเจนนะครับยังคงสามารถมีการเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าหากว่ามีการอัปเดตใหม่หรือว่ามีความชัดเจนที่มากขึ้นเดี๋ยวแอดมินจะกลับมาอัปเดตให้ใหม่ นะครับก็ฝากคนละหนึ่งกำลังใจ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วก็กดเลือกทั้งหมด สำหรับการอัปเดตในคลิปนี้กับผมแอดมินรุตสิทธิคนจนก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ